ตะลุยแปดร้านเด็ดบรรทัดทอง เราเริ่มกันที่ร้านแรกเอลวิสสุกี้ เมนูแนะนำเป็นสุกี้แห้ง เราสั่งสุกี้แห้งและก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ จ่ายเงินแล้วไปต่อกันเลยค่ะ ร้านที่สองเป็นร้านข้าวต้มกิมโบ มีปลาตัวใหญ่อยู่หน้าร้านด้วย ใช้วัตถุดิบที่สดไซส์ใหญ่น้ำซุปยังอร่อยอีกด้วย ไปต่อกันเลยที่หมูสะเต๊ะนายซ้ง ร้านนี้เขาย่างหมูสะเต๊ะกันด้านหน้าเลย หมักหมูได้เข้าเครื่องและอร่อยมาก ร้านที่สี่เราจะไปกินสเลอร์บี้ชาเย็นกันที่ฉันจะกินชาเย็นทุกวัน ไปต่อกันที่ร้านที่ห้า ล้งเล้งลูกชิ้นปลา ร้านนี้ยังมีรางวัลมิชลินไกด์การันตีความอร่อยอีกด้วย เราชอบบะหมี่แห้งเย็นตาโฟต้มยำ แล้วเราก็ไปต่อกันที่หนึ่งนมนัว พิกัดร้านนี้หาง่ายมาก ป้ายใหญ่เลย ต่อกันด้วยขนมหวานอีกร้าน ร้านเจวัน พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นร้านขนมหวานที่ไซส์ใหญ่มาก ร้านที่อร่อยแซ่บและขาดไม่ได้คือร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลา ถ้าสั่งกลับบ้านสั่งแบบแยกเครื่องก็ได้นะ กดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะ